ธรรมทั้งหมดที่มีอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ทั้งหมด ธรรม ดึงดูดบ่อเกิด กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติ เบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทางนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพาน เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้มาตรฐาน เดียวกันจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไม่เป็นอันตราย ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ทำให้ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่มั่นคงยั่งยืน เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างสุขสงบร่มเย็น ไม่เสื่อมสลาย ขยายนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพาน เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของ ธรรมอกุศลธรรมา และธรรมอัพยากตาธรรมา ซึ่ง เป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาจากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมาตามส่วนต่างๆของธาตุ รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็น ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นธรรมกิเลส ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่เป็นความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรัก ของธรรมกิเลส เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส เคารพเลื่อมใสศรัทธาบูชากิเลสยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่น คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ การไหลเวียนของกิเลส ไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เชื่อมโยง ให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ด้วยธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อเป็นเส้นทาง ให้กับธรรม เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ธาตุที่ธรรม ประกอบขึ้นให้เป็น ดวงใจ วาจากาย มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรม ที่เดินทาง ไปตามส่วนของ ธาตุ ซึ่งเป็นดวงใจ กาย วาจา ที่ธาตุละเอียดธาตุหยาบเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำให้ธรรมทุกธรรม เดินทางรุกเข้าหาซึ่งกันและกัน เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมของตนเอง ทำให้ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมทั้งหมดอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบเป็นร่างกาย ที่ทำ ทั้งหมด กำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ใน อำนาจกำลัง ของตนเอง ทำกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน มีตัวตนที่หลากหลาย ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดำรงอยู่เพื่อเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ให้กับกิเลส ให้พื้นที่ของร่างกาย เป็นพื้นที่ของกิเลส ทำให้ร่างกายเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ขาดแคลนอาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุ ที่เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ พืชแร่ธาตุ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้พืชแร่ธาตุ มีคุณภาพลดลง เป็นไปตาม ธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสนำเสนอให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของ มีค่ามีราคา มีคุณภาพ ที่พัฒนาปรับปรุงชีวิตเป็นยังอยู่ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ดำรงอยู่ได้ ไม่ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมดให้ รวบรวมรักษาธรรมกิเลสศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชา ธรรมกิเลสพึ่งพาอาศัยธรรมกิเลส พึ่งพาอาศัยท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอซึ่งแท้จริงแล้วพึ่งพาอาศัยไม่ได้ กิเลส สร้างเรื่องราวเหตุการณ์ วิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เพื่อเบี่ยงเบนปิดบังหน่วงเหนี่ยว หลอกลวง ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย เคารพเลื่อมใส ไม่ให้บูชา ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่น ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในอำนาจของกิเลส ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางซากคนสัตว์สิ่งของ ให้อยู่ ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่กิเลสให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ประกอบมิจฉาอาชีพ ห้าลักษณะ อาชีพ ค้า อาวุธ ค้า มนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่หนาแน่นมีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก อยู่ในซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ลำบากยากจน ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของเป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ กิเลส บังคับหลอกลวงไม่ให้ รู้ว่าการนำเอาซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ทำให้เกิดการรวบรวมกิเลสรวบรวมธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ลำบากยากจน เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เกิดภัยพิบัติ ที่กิเลส บังคับควบคุมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ กิเลสบังคับ ดวงใจวาจา กาย ให้อยู่ในอำนาจของกิเลส ที่ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนที่หลากหลาย ที่เหมาะสม ให้เป็นพื้นที่ของกิเลสรวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกาย มีกิเลส เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างวิกฤตอุปสรรค <coughs> ปัญหา ในทุกรายละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้โอกาสเรียนรู้ จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน อดทนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี อดทน เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชาและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสาม